ครับเพชรล้ำฟ้านะครับเลขกำกับ50 90นะครับ
บั้งไฟพลองคนพลองขึ้นสูง
เหมือนกันนะครับ
ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆเพชรล้ำฟ้าเสียตัก เพื่อนสองเต่าระยองผลงานจงโชคดี
คันเดียวคันเดียว
3
คันเดียวคันเดียว
2 1 ไป
ไปลงมา ไปลงมา ไปลงมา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  ไปลงมา ที่นี่เลยนะครับ
ไป
ทางดีมากๆนะครับเนียบ มากๆเลยนะครับเพชรล้ำฟ้านะครับลากไปลงลากมา ครับทีมงานเพชรล้ำฟ้านะครับ ครับจังหวะแรกสวยงามมากๆนะครับเพชรล้ำฟ้านะครับนี่นะ
คอยโยกคอยเคลื่อน ตามกลุ่มควันเก่าที่ขึ้นไปนี่ละ
ครับทีมงานนะครับเพชรล้ำฟ้านะครับนี่
คะแนนผ่านไป
จังหวะแรกสวยงามมากๆนะครับ
ตามกลุ่มควันเก่าจางๆพี่น้อง ได้เห็นน้ำกันแท้แน่นอนตาเป้านะครับพี่น้อง ผู้เห็นแล้วก็มีนะครับตาเป้านำจุดเวลาผมในเด้อมาเบิ่งผมอยากมันเบียดตะเว้นนะครับ20ผ่าน ชัดเจนแล้วพี่น้องลงบอกไหลครับ เบิ่งคักๆเด้อเลข90นะสิว่าบ่เบิ่งครับให้ความสนใจมากๆ30ผ่านแต่เกิดมันได้แล้วนะครับ เราพาเสียกันได้แล้ว ดูกันเลยครับเอาพี่น้องเบื้องด้านขวามือของตะเวนออกมาทางตะวันออกประมาณ10 วาครับ
หมอเทวดาบาบังเลข400นะครับเอ้า
เบิ่งครับ50ผ่าน ครับผมเอาถอยออกมาถอยเลยถอยเลย เลข90ที่เบามาก
ครับเบามากๆนะครับเนี่ย
สุดยอดพี่น้อง90ผ่าน โอ้ยพี่น้องผมยังองลงองลงอยู่ผล400หรอ แน่นอนครับ400ผ่าน แล้วฝาขาวก้อนตั้งๆเลี้ยงกันพี่น้องประมาณ5-6 ว่าครับ ยอดเยี่ยมอีก3 ว่าสิลงมาฝาขาวๆตั้งๆครับ สุดยอดนี่ของแท้
ครับเบามากๆนะครับเพชรล้ำฟ้านะครับ
420ผ่าน โอ้ผมกะรุ่นซอยทั้งสูงน้ำทั้งต่ำน้ำนะครับเอาของคนยอดเยี่ยมก็ให้คนไปครับเพชรล้ำฟ้า
เลข 35 เลยนะครับ
ตามลงมา เติ้งพันครับ435 คะแนน